ไม่ได้เอะใจเลยทีแรกเพราะว่าลูกเราเป็นโรคถ้ามันเป็นจริงก็ให้มันรับกรรมไปทำเขาไว้เยอะคนอย่างนี้ใจดำ พอมาที่ไหนลูกตายแล้ว เขาก็จะไปโรงพยาบาลเช้าไงทีนี้ยังไม่ทันไปมาเจอตายก่อน
ข้อเท็จจริง
ต้องการความข้อเท็จจริงต้องการความถูกต้องอ่ะถ้ามันเป็นจริงก็ให้มันรับกรรมไปเขาก็จับไปแล้วนี่ใช่ป่ะคนเราทำเวรทำกรรมอะไรก็ให้มันรับเวรรับกรรมไป
อยากคัดค้านการประกันตัวด้วยไหมคะหรืออยาก
ยังไม่ย้ายประกันหรอกคนเราไงก็ต้องพูดถึงเขารอดหลุดออกมาทางนี้ได้เนี่ยกรรมมันก็ตามสนองกรรมมันไม่ละใครหรอกมันถึงได้รู้เร็วเนี่ยทำเขาไว้เยอะคนอย่างนี้ใจดำ
แล้วหลังจากนั้นเราได้เคยคุยกับแอมเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่คุยเลยไม่เคยคุยเลย
ไม่
ตั้งแต่วันนั้นมาไม่คุยเลยเขาไม่ติดต่ออะไรมาเลย
แล้วเขายังพยายามจะมาหาอยู่ไหมมาทวงไม่มา
ไม่มา เลยเขารู้แล้วว่าผมโกรธคนเราเขาก็ต้องระวังเขาทำเงี้ยเขาต้องระวังเขาไม่ได้ทำคนเดียวเขาทำเยอะอะคนอย่างนี้ไม่มานั่นหรอกระวัง
แต่พ่อก็แบบไม่ได้เอะใจเลยว่าเป็นแอมหรือเปล่า
ไม่ได้เอะใจเลยทีแรกเพราะว่าลูกเราเป็นโรคนี่ก็มันช็อกมันก็มันน็อก
แต่ว่าพอมาเจอข่าวกันเยอะๆอย่างนี้ค่ะเราได้ย้อนได้ทบทวน
เขาในห้องเขามันจะมีตู้เย็นเล็กหน้าห้องน้ำห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำในตัวแล้วจะมีตู้เย็นเล็กไม่เปิดตู้เย็นเราจึงนึกว่าโอ้เขาคงหิวน้ำ แล้วมีแก้วน้ำตั้งข้างแล้วขวดน้ำตั้งข้างตัวเขาเขาก็นอนตาย
ในบ้าน
ถ้าไม่สังเกตก็เหมือนคนนอนหลับธรรมดา ลูกน้องมันสงสัยมันบอกมีกลิ่น เราไม่ได้สังเกต
ยังไงอะ
จนผมตกใจไงเพราะเห็นลูกตายเราก็ตกใจแล้ววิ่งมาเรียกแม่มัน คือมาทีแรกเลยมาตอนเช้าก็ที่จะไปส่ง แม่เขาก็โทรศัพท์เข้าไปบอกว่าไม่ลุกไม่จัดแจงจะไปโรงพยาบาลจะไปส่งโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ไม่เรียกโทรศัพท์ก็ไม่รับเคาะห้องก็ไม่ตื่นเขาล็อกห้องไงแต่ผมมีลูกแจห้องผมก็มานับตังอะไรอะไรผมมาขายผักมาผมก็มาเช็คตังนับตังอะไรพับเสร็จผมก็ไปเรียกไม่ตื่นผมก็เอาแจไขเข้าไป แจผมมีลูกแจพอไขเข้าไปไปเจออ้าวมันนอนอยู่นู่นผมยังว่าอ้าวแล้วมันนอนอยู่นี่หรือวะว่าอย่างนี้แหละว่าจะไปโรงพยาบาลน้ำท่าไม่อาบนี่ลอยอยู่ไม่อาบน้ำเข้าไปกลับอ้าวน่ะตัวเริ่มแข็งแล้วพอจับถูกว่าลูกตายแล้วผมก็วิ่งออกมาก็มาเรียกแม่ ตกใจแล้วทำอะไรไม่ถูกเลยไม่หวั่นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไอ้เหตุนี้จะเกิดขึ้นโดยเราไม่รู้ แล้วคนที่อยู่มหาชัยว่าไอ้แม่ค้าคนที่อยู่มหาชัยอะชื่ออะไรน้อยน้อยอะไรนั่นน่ะนั่นไงก็ลูกผมก็ไปงานศพเขานะคนนั้นตายก่อนลูกผมไม่กี่น้อยไปรู้จักเขาได้ไงผมว่าไม่รู้จักเขาได้ยังไงเขาว่าวงแชร์เขาว่าวงแชร์ด้วยกันไงก็อยากให้มันความจริงมันกระจ่างก็ช่วยกันเขาบอกให้ช่วยกันเงี้ยเราก็ช่วยเขาอย่ายังไม่ให้เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ให้ความร่วมมือคนผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดตอนงานศพแต่เขามาตอนที่ลูกตายใหม่ๆมาไม่มาเร็วรู้เร็วมาเร็ว
ทำไมพ่อถึง
รู้ มามันผิดสังเกตไง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ